ทุกคนก็นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะทุกคนนี่สวยมากนะทุกคนก็พามาแล้วห่างจากจุดชมวิวเมื่อกี้ไม่ไกลเท่าไหร่นะทุกคนแต่บอกว่าโหอันนี้โคตรเย็นแล้วอากาศเย็นกว่าเมื่อกี้อีกทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูอุณหภูมินะว่าประมาณเท่าไหร่ผมเอาตัววัดอุณหภูมิมาด้วยนะครับ นี่สวยสวยนี่ก็สวยนะเป็นลานลานสวยมาก เฮ้ยตรงนู้นแดดตรงนู้นเลยอ่ะนู่นอ่ะทุกคนเห็นป่ะ เห็นป่ะ สุดยอดเลยครับนี่ครับบรรยากาศแสงตกมาแล้ว8 โมงเช้า ถือว่าสุดโค้แม่เลยครับผม โอ้ยมีจุด point ถ่ายรูปเลยมีจุดหลายจุดเลยทุกคนตรงนี้โอเคเลยนะ ตรงนี้ลานตรงนี้โอเคเลยทุกคนนี่
แต่ความจริงลุงน่าจะปล่อยเราตั้งแต่ตรงนู้น
เดี๋ยวทุกคนก็อันนี้เป็นแปลงที่3นะครับจากจุดชมวิวเมื่อกี้นี่ทุกคนนี่สวยอ่ะโหมันแบบเหมือนทุ่งต้นสนนะที่เห็นมาสวยมากเลยทุกคนนี่เหมือนเกาหลีเหมือนเรามาเที่ยวเกาหลีอ่ะโอเคเดี๋ยวไปชมกันดีกว่า คนกำลังไม่เยอะทุกคนครับไปครับเดินครับไปชมกันดีกว่าครับ ทุกคนก็อันนี้แปลง3นะมันเป็นวิวเหมือนประมาณแบบว่าต้นมันเรียงซ้อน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 กันนะทุกคนแล้วก็ได้อีกวิวหนึ่งบรรยากาศอีกหนึ่งสูงว่าสวยเลยตรงนี้ก็สวยแดดเริ่มออกแล้วครับผม นี่ครับทุกคน นี่เลยตรงนี้เลยนี่โดนมากนี่โดนมากแสงตรงนี้โดนมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพก่อนนะตรงนี้นะสวยจริงๆ